สวัสดีค่ะยัง โอ้ยสวัสดีค่ะ หนูอยู่ตู้เสบียงค่ะ
หนูอยู่ตู้เสบียง
มาหาอาหารกิน อันปันกินอะไรคะ
อันจันกินข้าวผัดปูค่ะ
ข้าวผัดปู
อร่อยอร่อย
ยังไม่มาเลยค่ะพ่อกิน
เอ้ ย
โจ๊กค่ะก็พ่อกินข้าวต้มค่ะ มีสั่งอาหารนะคะไป
ข้าวผัดปู
ตู้เสบียงคนเต็มเลยอ่ะ ใครก็มานั่งกิน มีเมนูอะไรคะ เอาเมนูไปเอาเม
เอาเมนูพึ่ง
ขอดูเมนูเพื่อนหน่อยค่ะ ขอดูเมนูหน่อยนะคะ ขอยืมเมนูหน่อยนะคะ เมนู อุ้ยปันแม่นั่งทับเถิบดิ นี่เมนูนะคะ เครื่องดื่มนะคะ เมนูอาหารนะคะ มีข้าวนะคะ ตอนนี้เราก็รอใช่ไหมคะ
แก กู
ดีใจมากคนนี้ดีใจมาก ค่ะ
<laughs>